สวัสดีค่ะ Phuthita in Sweden จ้า วันนี้วันเสาร์นะคะ เสาร์ที่ 14 ไหม <laughs> วันนี้วันเสาร์เอาเป็นว่าวันนี้วันเสาร์นะคะ มีแผนที่จะไปซื้อต้นคริสต์มาสค่ะทุกคน เพราะว่าที่ยุโรปอะแถวยุโรปอะเขาจะเริ่มคริสต์มาสกันแล้วนะคะที่สวีเดนเขาเรียกว่าต้น julgran ค่ะถ้าช่อพูดผิดก็ใครที่อยู่ประเทศสวีเดนนะคะ คอมเมนต์ของช่อได้นะคะ ปกติแล้วที่ประเทศสวีเดนถ้าเป็นช่วงคริสต์มาสหรือว่าช่วงเทศกาลสำคัญต่างๆ นี้เขาจะต้องกลับไปหาครอบครัวของเขานะคะ แต่ว่าช่วงนี้เนื่องด้วยโคโรนาเป็นเหตุค่ะทุกคนเลยทำให้แต่ละครอบครัวแต่ละบ้านเนี่ยอาจจะไม่ได้เจอหน้าครอบครัวค่ะ แล้วช่อกับแฟนช่อน่ะเราจะไปบ้านแม่ที่ฮาริฟอร์ด ซึ่งก็ขับรถประมาณ 4 ชั่วโมงค่ะ จะไปหาแกทุกๆปี แต่ว่าปีนี้มันด้วยเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างโคโรนามั่งแฟนทำงานมั่ง อะไรช่อเรียนมั่งหลาย ๆ อย่างอะค่ะ ก็เลยไม่ได้ไป ปีนี้ก็เลยจะจัดเองที่บ้านนะคะ จัดก็คือแค่ 2 คนนะคะ แค่เอาต้นคริสต์มาสมาตั้งไว้เฉยๆอะค่ะ เดี๋ยววันนี้ช่อจะทานพิซซ่าเสร็จแล้วก็จะไปซื้อต้นคริสต์มาสนะคะไป <laughs> ช่อจะไปซื้อร้าน Dollar Store นะคะ เพราะว่ามันจะถูกอะค่ะทุกคน ไม่เน้นแพงค่ะ แต่เน้นได้ของมาทุกคน อันนี้เมนูก่อนที่ช่อจะไปซื้อต้นคริสต์มาสเข้าบ้านนะคะ พิซซ่าสองหน้าทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ ช่อจะให้ดูว่า Varsågod <laughs> ช่อจะให้ดูนะคะ เวลาช่อออกไปข้างนอกนั้นมีอะไรบ้าง ตอนนี้ที่สำคัญมากก็คือนี่เลยค่ะ ผ้าปิดปาก ต้องมีนะคะทุกคน ผ้าปิดปาก ถุงมือ เพราะว่ามันเย็น แล้วก็ที่สำคัญ ตัวนี้รถ BM ของช่อค่ะ ช่อเรียกนางว่า BM นะคะทุกคน เวลาไปซื้อของอ่ะ ช่อชอบเอารถคันนี้ไป คือเราจะได้ไม่ต้องแบกของค่ะ ไปค่ะ จะไปซื้อของกันแล้วเรา ตอนแรกอ่ะ ช่อจะไป Dollar Store นะคะ เขาก็อยู่ตรงนี้ แต่ว่าดูจากรถที่จอดข้างนอกแล้วอ่ะคนน่าจะเต็ม คนน่าจะล้นนะคะ ช่อก็เลยเปลี่ยนใจมาเป็น Rusta แทนค่ะ นี่ รถก็เยอะนะ แต่ช่อคิดว่าคงไม่น่าจะเยอะเท่ากับ Dollar Store ค่ะ เพราะว่า Dollar Store นี่ของเขาจะถูกกว่า Rusta ประมาณ 1-2 โครนค่ะทุกคน
Är det här båda?
ช่อก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะ ช่อจะบอกว่าที่สวีเดนน่ะ คนที่จะปิดผ้าปิดปากคนที่ปิดผ้าปิดปากคือคนที่ไม่สบาย ส่วนคนที่ไม่ปิดผ้าปิดปากคือคนที่สบายดีนะคะ ฉะนั้นไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมทุกคนถึงมองคนที่ปิดผ้าปิดปากคือคนป่วยค่ะ เพราะว่าประเทศเขายังไม่ได้ออกมาเลยว่าให้คุณน่ะปิดผ้าปิดปากได้แล้วช่วงนี้ค่ะ มันก็เลยเป็นเหมือนว่า ใครที่ปิดปากคือคนป่วย ส่วนคนที่ไม่ต้องคือคนที่ไม่ป่วยไม่ต้องปิดปากนะคะ ที่อันนี้เป็น ที่ประเทศสวีเดนค่ะเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน มันเลยทำให้ยอดผู้ติดเชื้อในประเทศสวีเดนอะ เพิ่มขึ้นสูงลิ่วทะลุดาวอังคารไปแล้วค่ะตอนนี้จริงๆ อันนี้ช่อมีแล้วนะคะ ซื้อเมื่อ3ปีที่แล้วค่ะ ก็ยังอยู่ ไม่มีตา อันนี้ตัวละ10 บาทนะคะทุกคน เขาก็จะแบบว่าให้เราอ่ะมีตัวเนี้ยให้แขวนนะคะบนต้นไม้ ตัวละ10 บาทเอง อันนี้เป็นไซส์ต้นไม้ที่ช่อจะต้องเลือกนะคะ มันก็จะมีไซส์ให้เราแตกต่างกันออกไป ต้นนี้49 โคน ส่วนต้นนี้ที่เขาแต่งอ่ะ79 โคนค่ะทุกคน เฉพาะต้นไม้นะคะ 79 โคน สีขาวก็79ค่ะ แต่ว่าพวกตัวเนี้ยเราต้องไปซื้อแต่งเองนะคะ ตัวเนี้ยเป็นประดับนะคะ มีสีแดง สีชมพู สีฟ้า ชอบเอาสีแดงไปนะคะ ที่คาดผม ทุกคนคะ ช่อเจอต้นคริสต์มาส ที่แบบว่าราคาหนักมาก หนักจนคิดว่า ช่อกับแฟนคงต้องได้หย่ากัน เพราะว่าต้นคริสต์มาส <laughs> ช่ออยากได้อันใหญ่ คือในความคิดของช่อน่ะ ซื้อ1ครั้งแต่สามารถ วนได้ประมาณสัก10ปีอย่างเงี้ยค่ะ ซื้ออันเล็กไปอะเนาะอยากได้อันใหญ่ทุกคน มีความอยากได้อันใหญ่ ได้มาแล้วค่ะทุกคน เหงื่อออก ร้อนเริ่มเปิดซิปเสื้อแล้วค่ะ ตอนแรกอะช่อจะเอา โอ้รถไฟมาพอดีเลย กลับบ้านก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยว อุ๊ย เดี๋ยวคลิปหน้าช่อจะให้ทุกคนดูค่ะว่าช่อได้อะไรมาบ้างค่ะ ได้ช่อไปแบกอะไรมาบ้างค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ กลับบ้านก่อนนะคะ